สวัสดีค่ะ ช่องเอกกี้ ซียู ค่ะ
สวัสดีครับ
เตรียมตัวแล้ว ครับ
สวัสดีครับ
ครับ <laughs> โอ้แม่ ครับ ได้ไหมพี่ เดี๋ยวนะเท่า โอเค
เชียร์
สวัสดีครับ
ออกมาแล้วนะฮะทุกท่าน ตอนนี้ก็ เดินทางมาส่งเด็กๆก่อน จะไปทำงานนะครับ วันนี้มีเฮงเจียไปด้วยเนาะนะฮะ เมื่อวานไม่มีนะครับ วันนี้เฮงเจียมาเป็นเพื่อน นะแม่เขามาส่งไว้ที่ร้านนะ เช้าเลยเย็นก็รับมานะครับ คู่หูคู่ฮานะฮะขาดกันไม่ได้นะครับ ขาดคนใดคนหนึ่งแล้วหน้าบูดหน้าบึ้งนะครับ ทั้งสองคนเลยนะครับ เหมือนจะไม่อยากไป เป็นอะไรก็ไม่รู้นะฮะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ คู่หูเขานะครับ ฉะนั้นแล้วเราก็ต้อง ตามใจเขาในบางเรื่องนะไม่ใช่ทุกเรื่องนะครับ ในบางเรื่องเนาะ โอ้ ไม่ก็เบิ้งพี่น้อง เข่าเขียวงามเลย ใกล้แล้วนะฮะเนี่ยใกล้แล้วตั้งท้องแล้วบางที่ออกรวง งามๆแล้วงามๆ สวยโอ้อันนี้คอกควายคอกงัว ควายอ้วนๆท้องน่ารักน่ารัก ควายไทยนี่ก็งัวเยอะบ้านนี้ เมื่อกี้ก็เกือบเป็น10นี่ก็10กว่าตัวมั้งเนี่ย งัวเยอะนะครับ ราคาดีหรือเปล่าไม่รู้งัวตอนนี้เราก็ไม่ได้อยู่ในกลุ่มของ อันนี้ควายเผือกกับงัวบ้านนี้ เราไม่ได้อยู่ในกลุ่มของ ปศุสัตว์แบบนี้เนาะนะครับ เราก็เลยไม่รู้ราคาเท่าไหร่งัวควาย นะครับ ว่าขึ้นลงแพงถูกยังไงไม่รู้เนาะ เราไม่มีโอกาสได้เลี้ยงแบบนั้นนะครับ เคยจำได้อยู่สมัยเด็กๆเคยไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายสมัยโน้นนะควายมีเยอะนะครับ เป็นโอ้20-30 ตัวเลยจำได้อยู่นะครับ แล้วก็ห่อข้าวไปกินในป่าเนาะ ไปไล่ควายเข้าป่าหาเห็ดไปด้วย เห็ดนี่เจอไปตรงไหนก็เจอ เดินไปตรงไหนก็เห็น ของอยู่ของกินเยอะมากเลยนะครับย้อนกลับไป ยังไม่นานสักเท่าไหร่เลยเนาะ20 กว่าปีนี่ถือว่า มันหายไปเร็วมากเลยนะต้นไม้ป่าเขาลำเนาไพรบ้านเรา หายไปเร็วมากๆเลยนะครับ ความอุดมสมบูรณ์ถามว่ามีไหมมันก็มีแต่ว่า มันเหลือน้อยแล้วนะทุกท่านมันเหลือน้อยแล้ว มันเหลือน้อยแล้วจริงๆ อึ๊บ ออกสู่ถนนในหมู่บ้านแล้วนะครับ เข้ามาในโรงเรียนแล้วนะทุกท่าน ตอนนี้ก็เป็นเวลา8 โมงนิดๆแล้วเนาะเด็กๆน่าจะเข้าแถวกันเรียบร้อยแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผม ตอนนี้ไปส่งเด็กๆถึงโรงเรียนแล้วนะทุกท่านผมก็ขับรถออกมาแล้วเนาะนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับไม่ต่อเนื่องเนาะเมื่อกี้ กล้องดับไป เดี๋ยวรถก็ดับอีกแล้ว เป็นอะไรอีกล่ะ สงสัยผ่อนก็เร่งเบาไป กล้องดับไปนะแล้วก็ไม่ได้เห็นช่วงกัปตันไปโรงเรียนลงไปที่รถที่โรงเรียนเนาะนะครับ ไอเราก็ไม่ได้เช็คนะครับพอมาดูอีกทีอ้าวกล้องดับไปแล้วก็ขอโทษขออภัยเนาะไม่เห็น ภาพต่อเนื่องกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะทุกท่านก็สั้นๆไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมเนาะขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้ครับคลิปนี้สวัสดีครับ